อรุณสวัสดิ์ค่ะชาวโลก พักดื่มกาแฟก่อนนะ เดี๋ยวมีอะไรจะให้ดูนะ
Okay.
นี่ชงเป็นคาปูชิโน่ ง่ายๆ สไตล์หมูกี้คาเฟ่นะคะ เพิ่งถอนหญ้าเสร็จก็ต้มหน่อไม้ไว้แล้วเดี๋ยว จะออกไปซื้อไก่มาย่างให้เด็กๆ
Okay.
เหลือแต่ไข่ <laughs> ข้าวคลุกไข่เจียว เขาก็ไม่ค่อยบันเทิงเท่าไหร่นะ อ้อยอิ่งนะ ไก่กินไข่สลับกัน ช่วงไหนดีหน่อยก็ได้กินตับไก่ อาดื่มคาปูชิโน่เย็นด้วยกันค่ะ เชียร์ อร่อยชื่นใจเหมือนเดิม อ่ะ ทีนี้จะให้ดูอันนี้ อันนี้ไม่ใช่นมชมพูนะคะ เป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวที่เพิ่งหมักเมื่อเช้านี้นะ ก็นับอีกเจ็ดวัน ก็สามารถใช้ได้แล้ว อันนี้ทำง่ายนะคะ สามารถที่จะทำเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพ ใช้ประจำบ้านประจำครัวเรือน โดยเฉพาะใครที่ทำเกษตรอินทรีย์นะ การก็แสนจะง่ายดายนะ
Okay.
เอาน้ำล้างข้าวหรือที่เขาเรียกว่าน้ำซาวข้าวจะเป็นข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าก็ได้นะคะ ใช้สักสองน้ำนะ ถ้าคุณอยากจะกินข้าวที่มีสารอาหารน้อยลงหน่อย แต่ว่ามาเพิ่มสารอาหารให้จุลินทรีย์ คุณก็ใช้สักสองน้ำนะคะ แต่ถ้าอยากจะกินข้าวที่มีสารอาหารวิตามินยังเหลือเยอะอยู่ <laughs> ก็ใช้แค่น้ำเดียวก็ได้นะ ล้าง หนึ่งถึงสอง น้ำ แล้วก็เอาน้ำที่เหลือจากการล้างข้าวน่ะ มากรอกใส่ภาชนะสะอาดนะคะ อันนี้เป็นขวด หนึ่งจุดห้า ลิตร หรือ สอง ลิตร ไม่แน่ใจ น่าจะเกือบ สอง ลิตร ก็ได้เท่าไหร่ก็มาใส่ไว้ค่ะ ภาชนะปิดฝาไว้อย่างนี้นะ เมื่อได้น้ำซาวข้าวมาแล้วก็เติมอาหารให้เขานะคะ เขาจะได้โตเร็วๆนะ ปกติสูตรสามัญธรรมดาทั่วไปเขาก็จะใช้น้ำตาลทรายนะคะ ใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวหรือแดงหรือจะมาใส่นะคะ ก็ใส่ลงไปแล้วก็เขย่าเขย่าให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็ปิดฝาไว้รวมๆนะ เพราะว่ามันจะมีแก๊สตามมานะคะ จากการขยายตัวของจุลินทรีย์ธรรมชาติที่อยู่ในน้ำซาวข้าวนี่นะ อ่า แล้วก็จะปิดไว้รวมๆ แต่อันนี้ที่เห็นเป็นสีออกเรื่อยๆเรื่อยๆชมพูนิดๆแบบเนี้ย เราใช้สูตรลัดนะคะ ก็คือใช้น้ำหมักที่มีจุลินทรีย์เข้มข้นที่เราทำไว้ใช้อยู่แล้ว นั่นก็คือนี่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ
Okay.
ใส่ลงไปแทนน้ำตาลนะ แล้วก็เขย่าให้เข้ากัน
Okay.
ก็จะได้น้ำสีลักษณะนี้ นะหลังจากนั้นก็ปิดฝาไว้หลวมๆทิ้งไว้แค่เจ็ดวันนะคะก็สามารถที่จะนำมาเป็น น้ำหมักจุลินทรีย์ สูตรเข้มข้นมาละลายน้ำ ไปรดผักหญ้าต้นไม้ของเราได้
Okay.
คุณรู้ไหมคะว่าน้ำซาวข้าวหรือน้ำล้างข้าวนั้นอุดมไปด้วยสารอาหารมากมายโดยเฉพาะวิตามินบี
และยิ่งเป็นข้าวที่ไม่มีการขัดสีแล้วก็จะยิ่งมีสารอาหารมากมายมหาศาลทีเดียว
ซึ่งนอกจากจะมีประโยชน์ต่อร่างกายของเราแล้วก็ยังมีประโยชน์ต่อพืชผักและต้นไม้ของเราด้วยเช่นเดียวกันค่ะฉะนั้นน้ำซาวข้าวอย่าทิ้งนะคะสามารถที่จะนำไปรดผักหรือพืชพันธุ์ต้นไม้ได้หรือจะมาทำเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวก็ยิ่งจะได้ประโยชน์มากยิ่งขึ้นค่ะโดยเมื่อได้จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวที่หมักได้ตามเวลาที่เหมาะสมแล้วนำมาผสมน้ำรดต้นไม้ผักพืชพันธุ์ของคุณ
Okay.
จะ
ช่วยเร่งการเจริญเติบโตและเพิ่มผลผลิตได้และเห็นความแตกต่างภายในระยะเวลาไม่กี่เดือนนอกจากนี้ยังสามารถใช้แทนปุ๋ยเคมีได้เป็นอย่างดีจึงสามารถช่วยลดต้นทุนทางการเกษตรได้นั่นเอง
โอเค นี่ก็เป็นเรื่องราวของจุลินทรีย์มหัศจรรย์ จากน้ำซาวข้าวนะคะ
Okay.
ถ้าใครที่เป็นคอเกษตรอินทรีย์นะก็ทำน้ำหมักไว้ใช้ สัก หนึ่งถึงสอง อย่างก็ดีนะคะเลือกเป็นชนิดที่ทำได้ง่ายแล้วก็ สะดวกสำหรับคุณนะก็ถือว่าเป็นอาวุธลับนะคะสำหรับใครทำเกษตรอินทรีย์นะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีนี่แหละอันนี้เป็นตัวช่วยที่ดีนะคะ โอเคนะคะ ค่ะชื่นใจโอเค ขอให้มี เช้าวันศุกร์ที่ดีกันทุกคนใครที่ลุ้นโชคก็ขอให้ ได้ให้โดน ก็แล้วกันเนาะ โอเคแล้วกลับมาเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ ลาไปกับจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวสีสวยๆขวดนี้เจ็ดวันเริ่มใช้ได้แล้วเราจะมาอัปเดตกันนะคะ
Okay.